โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน ที่ผมเขียนไว้ตรงหน้าคลิปเลยครับผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปเซิร์ฟเวอร์001นะครับผมนะไม่มีใครทำคอนเทนต์แบบนี้นะสิ <laughs> ใครบ้าที่ไหนมันจะทำนะมีแต่กูนั่นแหละใช่ทุกคนเราจะไปเซิร์ฟเวอร์001กัน แล้วก็อาจจะแบบมีคนบางคนถามว่าพี่เซิร์ฟเวอร์มันนานแล้วมันมีแบบเทพทูเทพตูเทพโอ้เยอะแยะพี่ <coughs> พี่จะไปชนะเขาได้ยังไงแล้วพี่จะเล่นทำไมมันคือคอนเทนต์ใช่ไหมพี่ถูกต้องแล้วครับแม่นแท้เหล่าครับผมมันมี2ถ้วยนะผมนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือผมทำแบบนี้เพราะเป็นคอนเทนต์แต่ถามว่า ทำไมผมถึงจู่ๆอยากจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์001เพราะมันเป็นเซิร์ฟแรกไงทุกคนผมอยากรู้ว่าในเซิร์ฟ1001เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ ผมจะไปติดเอ้ยลิ้นพัน <coughs> ขอโทษนะครับผมจะไปติด อันดับ PVP ครับผม มันมีตั้งแต่ระดับ สีเทาใช่ไหมแรงไม้อะ แรงไม้มันสีน้ำตาลบอกอะไรเหี้ยอะไรของกูเนี่ย มันเป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็มีสีขาวที่เป็นสีเทาใช่ไหม แล้วก็มี rank gold ที่เป็นสีทอง rank สุดๆก็จะเป็น diamond ผมจะไม่ไต่ diamond ใช่ครับผมผมจะไม่ไต่ diamond ผมจะไต่แค่3 rank เท่านั้นผมจะติด top อันดับ1ตรงนั้นนะผมนะ แล้วก็คลิปนี้จะไม่ใช่เป็นวันนะครับคลิปนี้จะเป็น EP นะผมเพราะว่า ผมไม่ได้จริงจังอยู่แล้วผมแค่เข้าไปดูเฉยๆแต่อย่างที่ผมบอกผมจะมีตัวละครที่แบบอาจจะเป็นนอก beta ด้วยผมเล่นด้วยนะครับก็คือแบบ เหมือน bot อะเหมือนกูเป็น bot อะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะโอเคเราไม่ต้องพูดเยอะแล้วเราแม่งไปกันเลยดีกว่าทุกคนนะเลื่อนครับผมเลื่อนโอ้โห <laughs> เลื่อนครับผมเลื่อนอีก โอ้โหเลื่อนอีกทุกคน เลื่อนอีกเลื่อนอีก โอเคเซิร์ฟเวอร์001โอ้โหเซิร์ฟเวอร์อย่างเก่าก็ผมนะซึ่งผมไม่เคยเข้าเซิร์ฟนี้มาก่อนนะผมนะมากสุดก็เป็นเซิร์ฟ12ของเซิร์ฟพี่กาหงิดนะผมนะก็ หลังจากที่ผมเข้าเซิร์ฟนั้นปุ๊บผมก็เลิกเล่นไปแล้วมันเป็น ID เก่านะอันนี้เป็น ID ใหม่ผม โอเคมาเรามาเริ่มไปเซิร์ฟเวอร์001กันดีกว่าทุกคนนะเอาเลยมึงไอ้เหี้ยเฮฮาปาจิงโกะแน่สัตว์คลิปนี้ เดิมทีเนี่ย ผมไม่อยากทำคอนเทนต์นี้เท่าไหร่หรอกเพราะผมรู้ว่า กูแข่งกับใครก็ไม่ชนะหรอกมากสุดก็ตีแค่ bot ในเซิร์ฟเนี้ย แต่อย่างที่ผมบอกนะทุกคน มันคือคอนเทนต์ นะจ๊ะ เซิร์ฟเวอร์001พี่มาแล้วน้อง เซิร์ฟเวอร์ที่เก่าแก่ เก่าแก่เลยนะผมนะ อย่างที่ผมบอกเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้จริงจังนะครับก็ ต่อให้กูปั้นมั่วขนาดไหนอ่ะกูก็สู้คนใน เซิร์ฟ001ไม่ได้ทุกคน <laughs> เอ้ยแต่ว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเซิร์ฟ001ไม่มีใครพูดถึงเลยนะ แล้วก็ศึกดวลข้ามเซิร์ฟ001ก็ไม่เคยมีนะ แล้วแต่ผมเล่นมา ผมไม่เคยโดน001เลย ผมก็งงเหมือนกันว่าเซิร์ฟ001เนี่ย มันล้างเหรอหรือว่าอะไรนะครับ <coughs> โอเค มาปุ๊บก็จะเป็นอย่างที่ ทุกคนเห็นครับผม มันก็จะเป็น story เดิมๆ ที่เราเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะเห็นแบบนี้นะผมนะ เอาละมึงเฮฮาไปยิงโกแล้วกู โอ้โห ขอเปิดเสียงหน่อยทุกคนไม่ได้ยินเสียงหรอก เพราะว่าผมเบาเสียงเอาไว้ ผมได้ยินคนเดียวก็พอละ ทุกคนฟังเสียงผมก็พอละ แล้วครับตอนนี้เราก็ พบสิ่งที่มันไม่คาดฝันนะครับก็คือวัคซีนแมนนั่งหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็เหล่าฮีโร่ตัวกระจอกกีดนะผมนะระดับ SR มาไล่โจมตีนะครับผมนะ แล้วผมบอลแมนนะผมนะ ปาดก็ไม่ตายนะครับ โอเคครับผมนะ เพิ่มกำนันเผาไหม้ครับกำนันเผาไหม้โห คำพูดโคตรสมัยใหม่เลย สมัยก่อนจะเรียกว่าเผาไหม้อย่างเดียว แม็กสายฟ้าปาดเข้าไปแล้วแต่ไม่ตายอ่ะฝั่งตรงข้ามจัดให้เลยครับผมนะแล้วก็บอล5ลูกเอาไม่ใช่นะมั่วแล้ว ทุกคนเคยคิดเหมือนผมไหมว่าวัคซีนแมนแม่งคล้ายๆเหมือนพิกาโลเลยอะแต่แค่เปลี่ยนสีอะ <laughs> เหมือนแม่งมาย้อมแมวไอ้เหี้ย ถ้าเกม ONE PUNCH MAN collab กับดราก้อนบอลนะ คุณเชื่อเถอะ skin ไอ้วัคซีนแมนอะแม่งเป็นพิกาโลเว้ยมึงชื่อกู ส่วนซูเปอร์ไซย่าเนี่ยไอ้โงกุลหรือ คาคารอตเนี่ย ผมไม่รู้ว่ะ อาจจะเป็นเจนอสมั้ง ว่าเจนอสมันยิงแบบเผาไหม้ไง ก็แบบประมาณว่าคาเมคาเป็นย่าอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นไปได้เลยเว้ย ถ้ามาเป็น skin นะผมว่า work ผมว่าเกมแต่ละเกมนะ ที่เป็นเกี่ยวกับอนิเมะผมว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบว่า อนิเมะจ๋าก็ได้ทุกคนก็คือไม่ต้องจำเป็นแบบเป็นอนิเมะแค่อนิเมะเดียวเข้าใจไหม ผมว่าการที่เขารวมแบบว่าการ collab แล้วกันใช้คำนี้ collab แล้วเป็นของ rare เหมือนเกม LINE Rangers อย่างเงี้ยที่แบบประมาณว่าเดือนเว้นอะไรวะพูดผิด1เดือนเว้น1เดือนอะไรเงี้ยเขาจะ collab พวกแบบอนิเมะดังๆมาให้เราสุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นของ rare อะไรเงี้ยตัว rare แล้วก็เกียร์ rare อะไรประมาณเนี้ย ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะการที่จะให้เกมนึงเนี่ยเราสามารถ collab ได้กับอนิเมะอื่นนะหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอนิเมะก็ได้ collab กับเกมก็ได้ครับผมว่านะ แต่ <coughs> ก็อย่างที่ว่าแหละ มันเป็นไปบ่ได้ แต่ผมก็พยายามให้มันเป็นอยู่นะ เอาละมาเราก็ดู cutscene ไปก่อน อย่างที่ผมบอกแหละ ว่าต่อให้ผมเวลช้าเวลเร็ว สุดท้ายผมก็สู้กับใครไม่ได้ผมแค่เข้ามาดูเซิร์ฟ001เฉยๆ ผมว่าผมน่าจะตัดดีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคลิปมันยาวไง แม่งได้ดู cutscene ก่อนแล้วก็ดูฟังผมบ่นก่อนน่าจะจบคลิปพอดีเลยดูทรงนะ โอเคเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะตัดให้แล้วกัน แม่งกูต้องฟาร์มแม่ง3เซิร์ฟเลยเหรอไอ้เหี้ยคอนเทนต์จริงๆแต่ไม่เป็นไรฮะเซิร์ฟนี้ผมก็ไปปล่อยผ่านๆนั่นแหละไม่ได้จริงจังอยู่แล้ว <laughs> ผมจะมาเป็นบอทนะ <coughs> เขียนชื่อได้ยังนะ เซิร์ฟ001นี่เป็นเซิร์ฟที่ผมพูดตรงๆเลยนะอันนี้ขอพูดอีกครั้งแล้วกัน ผมไม่เคยเจอมากสุดนะ00อะไรวะ0 23 0 10 0แล้วก็12แล้วก็0 0 40อะไรประมาณนี้มันจะวนอยู่แค่นั้นอะตั้งแต่0 12หลังจากนั้นก็ไม่ขึ้นเลย ไม่เห็นแบบ0แบบ11 0 10อะไรประมาณหรือ0 0 1อะไรเงี้ยก็ไม่มีครับไม่เคยเจอฮะ อันนี้ที่มาเซิร์ฟ001ไม่ใช่อะไรครับคอนเทนต์นะจ๊ะ อยากรู้ว่าอันดับเขาเนี่ยเขาไปกันไกลขนาดไหนแล้วศึกดวลเนี่ยจะมันขนาดไหนโอเค ตั้งชื่อก่อนเลย <laughs> มาเล่นๆ <laughs> เอ้ย เขียนถูกปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเขียนไม่ได้เหรอมาเล่นๆเนี่ยนะ อ่ะหนึ่ง ได้ครับมาเล่นๆโอ้ ทำไมในเซิร์ฟผมไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ เอ้า เฮ้ยปกติมันต้องมีคนเนี่ยทุกคนทำไมเซิร์ฟมันร้างอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวว่าเขาทิ้งเซิร์ฟ001กันหมดแล้ววะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ โอเคงั้นผมขอตัดก่อนแล้วกันทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ด่านเคลียร์ quest ก่อนเฮ้ยแปลกว่ะเฮ้ยอาจจะแบบ เราอาจจะไม่เห็นก็ได้ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม มาเดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมทำอะไรเสร็จก่อนแล้วกันโอเคตัด โอเคหลังจากที่ผมเคลียร์ได้นิดหน่อยครับก็อย่างที่เห็นครับ ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะโอ้โหนึกว่าไม่มีนะครับก็ยังมีคนเล่นอยู่ในกิจกรรมต่างๆนะผมนะ ของก็ยังเป็นกะลงกะลาครับผมแต่ที่มันเพิ่มเติมคืออันนี้ครับผม มาเล่นๆหนึ่งท่าน <laughs> อะไรนายท่านนะครับผมขอบคุณที่ ร่วมเดินทางมาด้วยกันเมื่อถึงเลเวลที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลตามนี้ ไอ้เหี้ยอันนี้โคตรเก่าเลยนะโอ้โหแล้ว <laughs> เวล80ได้1,000เพชร ชาติหน้าถึงพอดีเลยฮะชาตินี้ก็อย่าหวังก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กิจกรรมโซนิกก็ผมโอ้โหมาปุ๊บมึงเปิดเลยเนี่ยกูจะทันไหมเนี่ย โอ้โห เชีย โอเคครับผม UUP เป็นกัวริบาร์นะผมนะผมขอไม่เล่นกันแล้วกันตัวนี้เพราะว่าผมไปส่งในนี้เอาดีกว่านะกัวริบาร์นี่เหมาะสำหรับคนที่จะทำเป็นตัวละคร SR บวกมากกว่านะครับ ผมขอผ่านแล้วกันนะเพราะผมเน้นเป้าที่ราชาเทลิกมากกว่าครับผม ถ้าผมสังเกตดูก็ยังมีคนสุ่มอยู่นะครับสุ่มเยอะเลยนะ มันยังมีคนเล่นอยู่มาขอดูหน่อยดิชาโล ยังอยู่นะครับแล้วก็มีการแจกโค้ดด้วยเฮีย โค้ดอะไรครับเนี่ยมันคือโค้ดอะไรอะ โค้ดแจกตัวอันนี้เหรอ แล้วทุกคนดูเลเวลดีเชี่ย โอ้โห เวล100กว่าโอ้โห เท่าไหร่วะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน124ล้านโอ้โหนี่แค่อันดับ108นะ มึง124ล้านเลยเลย น้ำตากูสีไหลอันนี้อันดับ9หน่วย10ร้อยพันหมื่น แสนล้าน10ล้าน มือซ่อนตัวละครปะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะไม่ได้เอาตัวละครใส่สุดนะทุกคนนะ เพราะมันเหมือนอยู่อันดับ9นะผมว่าไม่ใช่แล้วซ่อนตัวละครนะผมซ่อนตัวละคร นี่ไงซ่อนตัวละครจริงๆเนี่ย เชี่ย คนนี้เวล100กว่า อันดับ8 <laughs> แค่เห็นกูก็กลัวเลยสัตว์เนี่ย อันดับ100อันนี้126กูคิดถูกไหมเนี่ยกูเข้ามาเนี่ยต้องเลเวล24ก่อนถึงจะได้ดูอันดับได้นะครับโอ้โหเอาละมึงเอาละเว้ยเอาละวะ โอเคผมว่าเอาแค่นี้ก็พอนะ10 นาทีพอดีกว่านะครับผมนะอันนี้ตอนแรกผมกะผมจะเล่นให้ถึงเวล24นะแต่ว่าผมว่าดูในนี้เอาก็พอแล้ว <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องตัดคลิปอีกอะไรอีกนะทุกคนนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมนะก็แต่ละคนเนี่ยคือเวล100กว่า เอ๊ะเวล49นี่มาไงอะ อยากได้ กาโลโกเคสึ แล้วมึงมาเล่นทำไมเซิร์ฟ001วะใครสั่งสอนให้มึงมาเล่น001วะ เชี่ยอุ้ยคนนี้เวล150เวลตัน อุ้ยซ่อนตัวละคร มึง <laughs> ขนาดซ่อนตัวละครดูเดี๋ยวทุกคนเย็ดไม่กี่ดาวเนี่ยโอ้โห เขาเรียกแต่เซิร์ฟเปิดอ่ะ เยี่ยหุย หุย ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยอ่ะพี่น้องเอาแล้วมึงคอนเทนต์ไอ้สัตว์ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็เซิร์ฟ001เขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับโอ้โหราชาเทเลลึกใครเพิ่งสุ่มได้วะโอเคก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับตอนแรกผมกะว่าอย่างที่ผมบอกผมจะเล่นจะถึงเวล124นะแต่ว่ามันดูตรงคอมเมนต์ได้ผมก็เลยแบบอ่ะรู้แล้วว่าแต่ละคนเนี่ย เลเวลเท่าไหร่ระดับเท่าไหร่ และมันมีคนเวลน้อยหลุดด้วยหนึ่งในนั้นก็มีกูและหนึ่งเพื่อคอนเทนต์นะทุกคนนะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจบเพียงคลิปเท่านี้ก่อนถ้าใครจะดูเซิร์ฟ001ต่อเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมทำอีกนะแต่จะทำตอนไหนไม่รู้เพราะมันไม่ใช่เป็นวันนี่คือ EP นะจ๊ะเพราะนั้นรอคลิปหน้านะจ๊ะส่วนคลิป ONE PUNCH MAN ที่เป็นวันเนี่ยก็รอดูกับผมนะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ <coughs> พรุ่งนี้น่าจะครบ2วันใช่ปะก็น่าจะพรุ่งนี้แหละ โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคงั้นไว้เจอในคลิปใหม่ในครั้งหน้าครับผมนะสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปฟาร์มเวลก่อนนะ <laughs> กูทำไปทำเหี้ยแล้วฟาร์มเวลทำเหี้ยอะไรวะโอ้โหนี่ถ้าผมบอกว่าผมจะติด top มันจะมีทั้งหมด4 rank แต่ rank Plat เนี่ยไม่เข้าแน่นอนครับผมมากสุดก็ rank Gold นะผมนะโอเคเจอกันนะผมนะในคลิปที่ผมจะ มาเล่นๆจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เลี้ยงเล่นอยู่ดี <laughs> เล่นขำๆแล้วกันนะ เซิร์ฟนี้โอเคผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ โอ้ยกูท้อ